สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเลขติดบนของอาจารย์วันชัย งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ มีเลขเก้า ไปออกหกเก้าศูนย์งวดก่อนหน้านั้นมีเลขหนึ่งนะครับ งวดที่ออกหนึ่งหนึ่งหก ทางเดินเลขสองงวดหลังสุดเข้านะครับ งวดใหม่ใบฟังทางขวา สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้าทุกท่าน งวดใหม่นี้ ได้เลขเด่นห้าตัวนะครับ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้าทุกท่าน แนวทางเลขติดบนของอาจารย์วันชัย ต่อมาจะเป็นแนวทางสูตรเลขวิ่งสัญจรของแอสซังคนขี้ตัวนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ห้ากับศูนย์ทุกท่านห้ากับศูนย์งวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้นะครับ ใครชอบแนวทางของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไป ไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่าน ต่อมาก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ ใบนี้ สูตรวิ่งสองตัวบนล่างสูตรสอง สูตรคำนวณของอาจารย์งวดใหม่ได้หกกับหนึ่งนะครับหกกับหนึ่ง วันที่ก็อยู่ด้านหน้านะครับหนึ่งทับหกทับหกเจ็ด แนวทางของแอดซังคนขี้ตัว ต่อมาจะเป็นแนวทางวิ่งบนเลขวิ่งสองตัวของแอดอานุวัตร สูตรคำนวณของอาจารย์ได้สามกับห้าทุกท่านสามกับห้า ต่อมาก็จะเป็นสูตรคำนวณวิ่งล่าง งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ วิ่งล่างของอาจารย์งวดก่อนคำนวณได้ห้ากับสองหวยออกหกศูนย์ งวดใหม่อยู่ด้านบนทุกท่านได้สามกับหนึ่ง ตามนี้ครับสถิติสองงวดหลังสุดมีเข้าแล้วก็มีหลุด งวดใหม่ของอาจารย์ได้สามกับหนึ่งครับแนวทางวิ่งล่างเลขวิ่งสองตัว ถัดมาครับจะเป็นแนวทางบนตัวเดียวของแอดหนุ่มงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายสูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขหก ก็มาอยู่นะครับเข้าหลักร้อยแถมหกก็ลงไปล่างด้วยทุกท่าน งวดก่อนผมก็ลงให้นะครับ งวดใหม่อาจารย์ใจดีให้มาแล้วใบฝั่งทางขวา หนึ่งทับหก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บนตัวเดียวของอาจารย์ได้เลข เจ็ดทุกท่านได้เลขเจ็ด มาลุ้นกันเจ็ดจะมาไหมของแท้แน่นอนนะครับใบนี้ ในทางบนตัวเดียวแอดหนุ่ม ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นบนของแอดเกษตรนาย่าหนุ่มราชเทวีสูตรเด่นบนของอาจารย์อยู่ด้านบนนะครับได้สองเจ็ดหกหนึ่ง ตัวรองได้ห้ากับเก้า ด้านล่างนะครับก็จะมีสูตรคำนวณเลขดับนะครับตรงนี้เด่นสุดได้สองเจ็ดหกหนึ่ง แนวทางชุดสองตัวอาจารย์บอกว่าใส่คักๆก็จะมีสองหนึ่ง สองหก สองเจ็ด เจ็ดหก หนึ่งหกแล้วก็หนึ่งเจ็ดครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสามตัวรูปแบบนี้ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ก็เข้านะครับเด่นสามตัวบน มีเลขเก้าทุกท่านที่เข้าหลักสิบงวดก่อนนั้นนั้น มีหนึ่งกับหกนะครับครบบนงวดที่ออกหนึ่งหนึ่งหกนะครับ สองงวดหลังสุดเข้าทุกท่านงวดมาอาจารย์ใจดีให้มาแล้วใบฝั่งทางขวาด้านบน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เก้าเจ็ดสามนะครับงวดใหม่ เก้าเจ็ดสาม วันที่อยู่ด้านบนนะครับหนึ่งทับหก สองพันยี่สิบสี่ ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นหลักร้อยของแอดปลายฝันสูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขเด่นสองตัว ก็คือห้ากับหกนะครับห้ากับหก ถัดมาครับจะเป็นแนวทางเด่นหลักร้อยของอาจารย์เอทัศ สูตรคำนวณของอาจารย์งวดก่อนเข้าอยู่นะครับมีเลขหก งวดก่อนนั้นนั้นก็เข้ามีเลขหนึ่ง งวดใหม่อยู่ด้านบนได้หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด แปดครับ ก่อนหน้านั้นผมลงไปให้แล้วนะครับรวมให้อีกครั้งหนึ่ง ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหลักสิบหลักสิบของอาจารย์งวดก่อนก็เข้านะครับมีเลขเก้า งวดก่อนหน้านั้นก็เข้ามีเลขหนึ่ง งวดใหม่ได้ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สูตรคำนวณหลักสิบบน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหลักหน่วยหลักหน่วยของอาจารย์งวดก่อนหลุดนะครับไม่มีศูนย์ สองงวดหลังสุด มีเข้าแล้วก็มีหลุด งวดใหม่ใบด้านบนได้ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ดครับ มาต่อกันที่แนวทางสิบหน่วยรูปแบบนี้ ผมลงไปให้แล้วนะครับก่อนหน้านั้นรวมให้อีกครั้งหนึ่งทุกท่านสูตรของอาจารย์เอทัศน์ สิบหน่วยสูตรนี้งวดก่อนมีเลขเก้าที่เข้างวดใหม่ได้ศูนย์ สาม ห้า เก้านะครับ จัดไปครับรวมให้ก็จะประมาณนี้ ใครตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไป ไม่ชอบใจก็ผ่าน ถัดมาจะเป็นแนวทางคู่โต๊ดรูปแบบนี้ครับ หนึ่งทับหก สองพันยี่สิบสี่ แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็ตามนั้นเลยนะครับ สูตรได้สาม สี่ ห้ากับเจ็ด แปด เก้า มัดรวมกันแล้ว ได้คู่โต๊ดวางไว้ที่ตำแหน่งคู่หน้าทั้งหมด สำหรับแนวทางงวดก่อนใบที่ผมลงให้รูปแบบนี้นั้นหลุดนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขชุดสองตัวบนล่างรูปแบบนี้ ผมได้มาก็ส่งต่อแบ่งปันท่านผู้ชมงวดก่อนไม่ได้ลงให้นะครับ งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุด ผู้ชมชอบก็แคปหน้าจอไปครับไม่ชอบก็ผ่าน ถัดมาจะเป็นแนวทาง ชุดสองตัวบนล่างของแอดเรนโบว์งวดที่ผ่านมาผมลงให้อยู่นะครับสูตรของอาจารย์มีศูนย์หก ลงไปล่างเข้าตัวกลับ หวยออกหกเก้าศูนย์หกศูนย์ ตรงนี้มีเก้าหกเข้าเป็นคู่โต๊ดด้วย งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้สอง สาม สี่ ห้า กับ แปด เก้า ศูนย์นะครับแปด เก้า ศูนย์ มัดรวมกันแล้วก็ได้ข้อมูลชุดสองตัวตามนี้ครับ สังเกตให้ดีจะมีชุดที่อาจารย์จุดมาให้สองจุดด้วยมีสองจุดแล้วก็จุดเดียวนั่นหมายความว่าชุดเน้นของอาจารย์นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางบนตรงระยะสั้นของแอดเนนแก้วงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ไม่ได้ลงให้นะครับ งวดใหม่ได้สามห้ากับสองแปดมัดรวมกันแล้วได้สามสอง สามแปด ห้าสอง ห้าแปด ตรงนี้อาจารย์ให้ชุดสามตัวมาชุดหนึ่งนะครับได้แก่สามห้าแปด ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลล่างตรงระยะสั้น สูตรของอาจารย์ก็ อยู่ด้านบนนะครับมัดรวมกันแล้วได้ทั้งหมดเก้าชุด มีเจ็ด เจ็ด เจ็ด แปด เจ็ด สาม แปด เจ็ด แปด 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 สาม ห้า เจ็ด ห้า แปด แล้วก็ห้า สาม อาจารย์ขีดเส้นใต้มาให้ห้าชุดนะครับ สูตรคำนวณของแอดเนนแก้ว ต่อมาจะเป็นแนวทางครบล่างของแอดกัปตัน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขเด่นห้าตัวมีห้า หก แปด เก้า หนึ่ง ห้า หก แปด เก้า หนึ่ง มาต่อกันที่แนวทางครบล่างของแอดเอกครับ สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์อยู่ด้านบนได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลชุดสองตัว ถัดมาจะเป็นแนวทางวิ่งล่างเลขวิ่งสองตัวของแอดกลมเกตนุช งวดที่ผ่านมาก็คือสองใบด้านล่าง แนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับหนึ่งตัวนั้นก็คือเลขหกนะครับ เลขชุดก็เข้าตรงๆเลยทุกท่านที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางนั้นมีหกศูนย์ งวดใหม่ก็คือสองใบด้านบน สูตรคำนวณของอาจารย์เลขวิ่งได้สามกับสี่ ส่วนเลขชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางนะครับชุดที่ติดสาม ก็มีสามศูนย์ สามห้า สามหนึ่ง สามหกชุดเบิ้ล ชุดที่ติดสี่มีสี่หก สี่เก้า สี่ศูนย์แล้วก็สี่ห้าชุดเบิ้ลอยู่ด้านบนครับ แนวทางของแอดกลมเกตนุช ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง สิบหน่วยล่างเลขเด่นสี่ตัว ของ เอส เอส บี งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์มีเลขศูนย์นะครับเข้าหลักหน่วย หวยออกหกศูนย์ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ อาจารย์คำนวณได้สองห้าหกเก้าท่าน สองห้าหกเก้า หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ด ถัดมาครับจะเป็นแนวทางเด่นสิบล่าง วี สี่ เลขเด่น สี่ตัวของแอดรัฐคนราศีเมษ งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับเด่นสิบของอาจารย์ไม่มีหกครับ งวดก่อนหน้านั้นเข้าอยู่ทุกท่านมีหนึ่งงวดที่ออกหนึ่งเจ็ด งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาได้หนึ่งสามสี่เก้านะครับหนึ่งสามสี่เก้า ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเด่นหลักหน่วย เด่นหลักหน่วยของอาจารย์งวดก่อนเข้าอยู่นะครับมีเลขศูนย์แถมเลขหกมาด้วยทุกท่าน ถ้าอาสถิติหลักหน่วยสี่งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดเลยนะครับ งวดใหม่ก็คือใบ ด้านบนฝั่งทางขวาใบนี้ทุกท่าน อาจารย์คำนวณได้สองหกขออภัยสองสามหกเจ็ดนะครับสองสามหกเจ็ด จับมัดรวมเข้าคู่ดึงชุดเด่นกันดูนะครับ เป็นสิบหน่วยล่าง วี สี่ แอดรัฐ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ